คือของแนทเองเนี่ยวันนี้เนี่ยมีการพูดคุยกับทางแม่ปุ้ยเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาคือมันมีการสื่อสารผ่านทางคนอื่น มาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีการพูดคุยกันแล้วก็ทุกอย่างก็จบลงด้วยดีค่ะ ถ้าพูดกันตรงๆแนทเป็นคนนอกเนาะแนทไม่ได้เป็นเด็กในสัญญาของทาง TPN ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือแนทก็ไม่แน่ใจในส่วนของการทำงานตรงนั้นค่ะ
ว่าเงินมันอยู่ตรงไหน
หนูไม่ได้บอกว่าแม่ปุ้ยไม่เกี่ยวนะคะหนูหมายความว่าคือ
อ่ะ
มีบริษัทหนึ่งมีบริษัท A กับบริษัท B บริษัท A จ้างงานบริษัท B โดยจ้างแนทเป็นตัว C ใช่ไหม บริษัท A จ่ายเงินกับบริษัท B หรือเปล่า อันเนี้ยแนทไม่รู้ ทางแนทก็ต้องติดตาม แล้วก็ประสานงานกับบริษัท B นึกออกปะแล้วพอแนทไม่ได้เงินน่ะแนทก็เลยติดตามที่บริษัท B ว่าเกิดการตกหล่นอะไรหรือเปล่า ค่ะ
แล้วเราถามบริษัท B ไหมว่าเงินน่ะมันอยู่กับบริษัท B ไหมหรือว่า B ต้องรอ A
อันนี้นะต้องให้ทางบริษัทเขาเป็นคนตอบเอง
แต่ A เขาโอนให้ B แล้ว
ใช่
แต่เอเขาออกมาบอกแล้วไงว่าเขาจัดการให้เรียบร้อยแล้ว
เออ A โอนให้ B แล้ว
งั้นก็ให้พวกพี่ไปถามบริษัท
เขามีหลักฐาน
เออคือหนูอาจจะพูดในเฉพาะส่วนของแนทนึกออกไหม
บีเออ
เพราะว่าองค์กรที่ขนาดใหญ่สององค์กรอ่ะคือแนทไม่อยากไปกระทบกระทั่งไม่ได้ว่ากลัวหรืออะไรนะคะ แต่ไม่รู้ พอเราไม่รู้เนี่ยเราอย่าพูดไปเรื่อยนึกออกไหมคะคือ
ถามจริงเราจะได้เงินเมื่อไหร่เพราะได้คุยกับ B แล้ว
อ๋อ ก็คือเดี๋ยวอันเนี้ยก็คือเดี๋ยวตามระบุตามสัญญาเลยค่ะ เอาอย่างนี้ถ้าสมมติทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแนทจะโพสต์เหมือนเดิม ใช่แล้วก็น้ำตาลแชร์
เดี๋ยวหนูแชร์โอเค
เออจริงๆ